สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นมีคำแนะนำมาฝากวิธีการในการเลือกกินยาพาราเซตามอลอย่างปลอดภัยเพื่อที่จะแก้ปวดได้อย่างหายห่วงในขณะเดียวกันค่ะจะพาไปติดตามวิธีการในการพัฒนาศักยภาพการแข่งขันให้กับองค์กรและประเทศไทยกับหลักสูตร Top Cat รุ่นที่ 5 พักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 11542162277 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ 0782147995
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอสย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เรื่องราวรอบโลกจะไม่ไกลตัวอีกต่อไป คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสำคัญ TNN World Today พร้อมนำเสนอ
การในตะวันออกกลาง
สถานการณ์ร้อน ข้อมูลจริง รอบด้านมาให้คุณถึงหน้าจอ
Space Center, an incredible
ทั้งบทวิเคราะห์เจาะลึก เข้มข้นด้วยกราฟิกประกอบภาพเพื่อให้เข้าใจง่าย
ประธานาธิบดีคนต่อไปจะเป็นไบเดนหรือทรัมป์
ฟังจาก TNN นี่แหละครับชัดเจนมากที่สุด
ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 20:30 น.เป็นต้นไปทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ เวลาเกิดอาการปวดไม่ว่าจะปวดอะไรก็ตามยาที่หลายคนนึกถึงเพื่อที่จะบรรเทาอาการปวดคงจะหนีไม่พ้นพาราเซตามอลสืบเนื่องจากหาซื้อได้ง่ายในขณะเดียวกันเนี่ยหลายครัวเรือนมีติดไว้ประจำบ้าน เรียกว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านก็ได้นะคะ แต่กับบางคนไม่ได้เป็นเฉพาะเพียงแค่ยาสามัญประจำบ้านเท่านั้นนะ แต่ว่ายังมีพกติดกระเป๋าไปด้วยเลยทีเดียวอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพาราเซตามอลไม่สามารถที่จะบรรเทาอาการปวดได้ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะ สามารถที่จะบรรเทาอาการปวดเพียงแค่ปวดแบบอ่อนๆ ไปจนถึงปวดปานกลางเท่านั้นเองค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ากินเยอะเกินไปเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย วิธีการในการกินยาพาราเซตามอลให้ปลอดภัยควรกินอย่างไร แล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดกินมากเกินไปที่บอกว่าอันตรายต่อสุขภาพอันตรายขนาดไหน ลองไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ พาราเซตามอลเป็นยาสามัญประจำบ้านที่เรานึกถึงเมื่อต้องการบรรเทาอาการปวดลดไข้ในระดับที่ไม่รุนแรงฤทธิ์ของพาราเซตามอลจะเข้าไปยับยั้งสารเคมีบางตัวในสมองที่เกี่ยวข้องกับอาการปวด พร้อมทั้งจะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายให้ไข้ลดลงได้ แต่ก็ใช่ว่าทุกอาการปวดจะหายได้ด้วยพาราเซตามอลนะคะ อาการปวดที่กินยาพาราเซตามอลแล้วไม่หายมีดังนี้ค่ะ อาการปวดขั้นรุนแรง หมายถึงอาการปวดขั้นรุนแรงที่เกิดจากอวัยวะภายใน โดยทางการแพทย์จะมีมาตรวัดระดับความปวดอยู่ที่0ถึง10ระดับ0ก็คือไม่มีอาการปวดเลย ส่วนระดับ10คือมีอาการปวดมากเท่าที่จะจินตนาการได้ ปวดแบบทุรนทุรายจนแทบทรงตัวไม่ไหว ซึ่งถ้าหากประเมินอาการแล้วอาการปวดอยู่ที่ระดับ7ขึ้นไป เช่น ปวดแผลผ่าตัด ปวดนิ่วในไต อาการปวดของผู้ป่วยโรคมะเร็งบางชนิด หรืออาการปวดกล้ามเนื้อหัวใจจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือแม้กระทั่งปวดไมเกรนหนักๆ แบบนี้พาราเซตามอลก็คงจะเอาไม่อยู่นะคะ จำเป็นต้องใช้ยาแก้ปวดในกลุ่มมอร์ฟีน หรือทรามาดอล ซึ่งเป็นยาที่มีฤทธิ์ในการระงับการปวดขั้นรุนแรงได้ แต่ว่าก็ถือเป็นยาที่มีผลข้างเคียงมาก จึงควรใช้ยากลุ่มนี้ภายใต้การดูแลของแพทย์ หรือเภสัชกรเท่านั้นค่ะ อาการปวดที่มีลักษณะแปลกๆ เช่น อาการปวดแสบปวดร้อน อาการปวดร่วมกับเสียวแปลบเป็นพักๆอาการปวดเหมือนมีเข็มเล็กๆทิ่มแทง อาการปวดเหมือนไฟช็อต อาการปวดร้าวไปยังบริเวณอื่นๆ อาการปวดร่วมกับอาการชา อาการปวดที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้บ่งบอกได้ถึงความผิดปกติของระบบเส้นประสาท ควรพบแพทย์เพื่อหาวิธีรักษาที่ต้นเหตุ อาการปวดศีรษะที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง กลุ่มอาการนี้ส่วนมากก็มักจะเกิดจากการใช้ยาติดต่อกันมากเกินขนาด โดยมีการใช้ยาพาราเซตามอลมากกว่า 15 วันต่อเดือน ประมาณ 2-3 เดือนติดต่อกัน อันเป็นสาเหตุให้เกิดโรคปวดศีรษะเหตุใช้ยาเกิน โดยสังเกตง่ายๆจากอาการปวดไมเกรนมากกว่าเดือนละ 3-4 ครั้ง หรือปวดศีรษะจากความเครียดที่มีลักษณะอาการปวดเหมือนศีรษะถูกบีบรัดมากกว่า 15 วันต่อเดือน กรณีนี้กินยาพาราเซตามอลไปก็ไม่ช่วยทำให้หายปวดได้นะคะ แถมยังอาจจะเพิ่มอาการปวดซ้ำอีกด้วย ดังนั้นควรต้องปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุของอาการปวดที่แท้จริง และรับยาแก้ปวดที่เหมาะสมแทนยาพาราเซตามอลจะดีกว่าค่ะ อาการปวดท้องจากโรคกระเพาะท้องเสีย อาการปวดแน่นหน้าอก หรือปวดที่บริเวณกระเพาะอาหาร ซึ่งอาจเป็นอาการของโรคกรดไหลย้อน อาการปวดเหล่านี้ยาพาราเซตามอลไม่สามารถบรรเทาอาการให้ได้ เพราะเป็นกลุ่มอาการปวดที่เกิดจากความผิดปกติของระบบประสาท และระบบลำไส้ที่แปรปรวนไป หรือเกิดจากการมีแก๊สในกระเพาะอาหารมาก ซึ่งยาที่จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ก็คือยาลดกรดนั่นเองค่ะ คราวนี้ลองมาดูวิธีกินยาพาราเซตามอลอย่างปลอดภัย แก้ปวดได้อย่างหายห่วงกันบ้าง กินยาพาราเซตามอลเพื่อบรรเทาอาการปวดขั้นเบาถึงปานกลาง คือมีอาการปวดแต่ยังทำกิจวัตรประจำวันได้ไหว สามารถกินยาพาราเซตามอลขนาด 500 มิลลิกรัม 1-2 เม็ดสำหรับผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 50 กิโลกรัม ควรรับประทานยาพาราเซตามอลครั้งละ 1 เม็ดเท่านั้น แต่ถ้าหากว่ายังไม่หายก็สามารถกินยาซ้ำได้อีกภายในเวลา 6 ชั่วโมงต่อมาค่ะ กินยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ ให้กินยาพาราเซตามอลขนาด 500 มิลลิกรัม 1-2 เม็ดซ้ำทุก 4-6 ชั่วโมง ในกรณีที่อาการยังไม่ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าภายใน 3 วันอาการไข้ยังไม่หาย ก็ควรพบแพทย์เพื่อทำการรักษาต่อไปนะคะ และถ้าหากใช้ยาบางชนิดอยู่แล้วก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกรก่อนกินยาพาราเซตามอลค่ะ เพราะยาบางชนิดอาจทำให้พิษต่อตับของยาพาราเซตามอลเพิ่มขึ้น เช่น ยารักษาวัณโรค หรือยารักษาโรคลมชักเป็นต้น ห้ามกินยาพาราเซตามอลขนาด 500 มิลลิกรัมเกิน 8 เม็ดต่อวัน และไม่ควรกินยาพาราเซตามอลติดต่อกันเกิน 5 วัน ห้ามใช้ยาพาราเซตามอลในผู้ป่วยโรคตับ และผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรังควรตรวจสอบชื่อสามัญทางยาของยาที่จะกินอย่างถี่ถ้วน เพื่อป้องกันการได้รับยาพาราเซตามอลเกินขนาด เนื่องจากยาพาราเซตามอลถูกจำหน่ายในหลายยี่ห้อและหลากหลายรูปแบบ จึงอาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดได้ว่าเป็นยาคนละตัวกัน ทั้งๆที่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนยาเม็ดสีอะไร แต่สุดท้ายก็คือยาพาราเซตามอลขนาด 500 มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ควรต้องระวังการใช้ยาแก้ปวดในกลุ่มอื่น เช่นแอสไพริน หรือไอบูโปรเฟน รวมไปถึงยาสูตรผสม เช่นยาคลายกล้ามเนื้อ ยาแก้ไข้หวัด ยาแก้ปวดเมื่อย ซึ่งมีตัวยาพาราเซตามอลผสมอยู่ และอาจทำให้เราได้รับยาพาราเซตามอลเกินขนาดได้ สำหรับเด็กอายุไม่เกิน 12 ปี สามารถเลือกใช้ยาพาราเซตามอลได้ทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ โดยปริมาณที่เหมาะสมก็คือ 10-15 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อครั้ง และถ้าหากยังไม่หายป่วย ก็สามารถกินได้อีกแต่ละครั้งห่างกันอย่างน้อย 4 ชั่วโมง แต่ไม่ควรใช้ยาเกิน 75 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อวัน หรือเกิน 2,600 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ส่วนสตรีมีครรภ์สามารถใช้ยาพาราเซตามอลได้ในทุกช่วงของการตั้งครรภ์ เนื่องจากเป็นยาที่ค่อนข้างจะปลอดภัย โดยปริมาณที่แนะนำก็คือไม่ควรจะเกิน 4 กรัมต่อวัน และควรใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์ด้วยค่ะ และในช่วงที่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังไม่หมดไป ยาสามัญประจำบ้านอย่างยาพาราเซตามอลก็เป็นยาที่ควรจะมีติดบ้านไว้ เพราะเมื่อเชื้อโควิดเข้าสู่ร่างกาย หลายคนเป็นไข้ตัวร้อน การรับประทานยาพาราเซตามอลจะช่วยลดไข้ ไม่ให้ขึ้นสูงเกินไปจนเกิดอันตรายกับร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ หรือปวดเมื่อยตามตัวที่มักจะพบได้ในผู้ป่วยโควิด -19 ด้วยรวมถึงช่วยบรรเทาผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 โดยวัคซีนที่ฉีดเข้าร่างกายจะไปกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงาน และการพยายามต่อกรกับเชื้อโรค รวมถึงสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดการอักเสบ หรือมีอาการปวดแขนตรงที่ฉีด รวมทั้งปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มีไข้ ตัวร้อน ซึ่งอาการไม่สบายดังกล่าวสามารถบรรเทาได้ด้วยยาพาราเซตามอลที่ออกฤทธิ์ลดไข้ลดปวดได้ภายในเวลา 15 นาที ฉะนั้นถ้าหากว่าใครเพิ่งฉีดวัคซีนมาแล้วมีอาการปวดใดๆ ก็ไม่จำเป็นต้องทนเลยนะคะ สามารถกินยาพาราเซตามอลตามน้ำหนักตัวได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ยาพาราเซตามอลจะเป็นยาสามัญประจำบ้านที่มีความปลอดภัยค่อนข้างมาก สามารถใช้บรรเทาอาการได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ แต่หากใช้อย่างไม่ระวังก็อาจจะเกิดอาการไม่พึงประสงค์ได้เหมือนกัน นั่นคือคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร หรือมีเหงื่อออกภายในเวลา 24 ชั่วโมง เป็นพิษต่อตับ ทำให้เซลล์ตับถูกทำลาย ซึ่งอาจส่งผลทำให้ตับวายและเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ก่อให้เกิดอาการตัวเหลือง ปัสสาวะมีสีเหลืองเข้ม อ่อนเพลียจากการที่ก่อให้เกิดพิษต่อตับ โดยอาการไม่พึงประสงค์เหล่านี้ก็มักจะเกิดขึ้นในกรณีกินยาพาราเซตามอลเกินขนาดแบบฉับพลัน หรือกินยาติดต่อกันเป็นเวลานานในปริมาณสูง ดังนั้นจำเป็นต้องใช้อย่างระมัดระวังตามขนาดที่กำหนดนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าพาราเซตามอลจะเป็นยาที่ปลอดภัยในการใช้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ถูกต้องใช้มากเกินไปเกินความจำเป็นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของตับได้ พอตับได้รับผลกระทบสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นคืออาจจะมีภาวะตับอักเสบแบบเฉียบพลันนำไปสู่ภาวะตับวายและเสียชีวิตได้ในท้ายที่สุดเลยค่ะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่า หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการในการเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันให้กับองค์กรและประเทศไทยกับหลักสูตร Top Cat รุ่นที่ 5 ค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 1154216277 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ 0782147995
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
จับกระแสธุรกิจไทยและต่างประเทศ ติดตามความเคลื่อนไหวทั้งเศรษฐกิจไทยและเพื่อนบ้าน เจาะลึกมุมมองภาครัฐและเอกชน ปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจไทย ติดตามการวิเคราะห์พูดคุยกับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์
และดิฉันชยาทิพย์โลจนะโกสินทร์
ในรายการ Business Watch ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 21:15 น.และวันอาทิตย์ 21 น.ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ หรือ Top Cat รุ่นที่ 5 อย่างต่อเนื่องนะคะ หลักสูตรนี้ค่ะมีความต้องการเพื่อที่จะต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆที่น่าสนใจ ในขณะเดียวกันก็จะทำให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถที่จะวางแผนยุทธศาสตร์และการบริหารเพื่อพัฒนาโมเดลของธุรกิจ และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับองค์กรและประเทศไทยได้นะคะ สัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจจะนำเสนอบ้างไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ผู้เข้ารับการศึกษาอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ Top Cats รุ่นที่ 5 จัดโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้เรียนรู้เรื่อง Role Play Workshop จากคุณจัญญาสว่างธนากุล หรือครูหยา นักแสดงและอาจารย์ด้านศิลปะการแสดงของมหาวิทยาลัยรัฐและเอกชนพร้อมด้วยทีมงาน Role Play คือการเรียนรู้เรื่องบทบาทสมมุติ ซึ่งจะมีทั้งบทบาทการพูด การแสดงออก และการสื่อสารให้สนุกสนาน โดยมีเป้าหมายร่วมกัน ด้วยการกระตุ้นให้ role play ที่อยู่ในตัวของมนุษย์ออกมา เพื่อให้ได้ทักษะพื้นฐานการสื่อสารออกมา โดยจะมีทั้งหมด 6 กลุ่ม เริ่มต้นด้วยการให้แต่ละกลุ่มลุกขึ้นมาจับมือเป็นวงกลม เมื่อกลุ่มไหนถูกชี้จะต้องเรียกชื่อกลุ่มตัวเองพร้อมกัน2ครั้งอย่างรวดเร็วจากนั้นจะให้แต่ละกลุ่มใช้ร่างกายต่อกันกับเพื่อนในกลุ่มให้เป็นสิ่งของต่างๆ และเมื่อลองใช้ร่างกายสื่อสารแล้วเราจะพบว่าทุกคนมีความสามารถของตัวเองที่ถูกดึงออกมาใช้ โดยมีเป้าหมายร่วมกันเพื่อให้เกิดความสำเร็จ จากนั้นให้แต่ละกลุ่มเล่าเรื่องโดยใช้ร่างกาย สีหน้า ท่าทาง สื่อความหมายประกอบกับคำว่าใครทำอะไรที่ไหนในแต่ละเทศกาลเพื่อให้แต่ละกลุ่มทายคำตอบว่าสื่อถึงอะไร และเป็นเทศกาลอะไร จากนั้นต่อด้วยการสื่อว่าในแต่ละเทศกาลมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคืออะไร และอยากให้เรื่องราวนี้จบลงอย่างไร เป็นเทคนิคการสื่อสารของ role play ที่ต้องมีจุดเริ่มต้น ความขัดแย้ง หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เป็น role play คือบทบาทสมมุติเพื่อความสนุกของการสื่อสาร และนำไปสู่จุดจบที่สามารถใส่เนื้อหาที่น่าสนใจเข้าไปได้ ในเกมจะมีการซ่อนองค์ประกอบภาพ เช่นขนาดความสูงของแต่ละคนที่มีการจัดระเบียบกันเอง ทำให้การสื่อสารชัดเจน เพื่อมิติให้น่าสนใจ มีเรื่องการสร้างฉาก คือใครทำอะไรที่ไหน การสร้างโครงเรื่องได้แก่จุดเริ่มต้น จุดขัดแย้ง และตอนจบ จากนั้นมีโจทย์ให้ทุกกลุ่มไปทำ role play เป็นการเคลื่อนไหว โดยมีเงื่อนไของค์ประกอบ เช่น กลุ่มที่ได้เพลงหมอลำ และมี slow motion กลุ่มร้องเพลงเป็นอักษร for fun และเพลงรัก กลุ่มมีมุกตลก และมีรีวิวประกอบเพลง แต่ละกลุ่มต้องมีการออกแบบเทศกาลนั้น โดยมีเงื่อนไของค์ประกอบ ให้เข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่อง แล้วให้ present ออกมาเป็น role play สำหรับหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ Top Cats จัดโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ ดร.สวนีไทยรุ่งโรจน์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงหลากหลายอาชีพ ร่วมกันเรียนรู้ศาสตร์การสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริการ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการบริการของไทย ให้แตกต่างและเติบโตอย่างยั่งยืน
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามคนหลังข่าวของเราได้ใหม่ในหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รู้อย่างถ่องแท้ เครือข่ายแห่งโอกาส เข้าใจความเป็นจีนในทุกมิติ อบรมที่ไทย ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยชั้นนำอันดับหนึ่งของจีน สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน เปิดรับสมัครนักศึกษา หลักสูตรวิทยาการผู้นำรุ่นใหม่ไทยจีน วมทจ รุ่นที่ 5 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
นายกมลภพวีรพละกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าสมาคมสถาบันการเงินของรัฐมีมติร่วมกันให้สถาบันการเงินสมาชิกปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามนโยบายรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยและลูกค้ากลุ่มเปราะบาง โดยธอส.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือ MRR ร้อยละ 0.25 ต่อปีจากเดิมร้อยละ 6.795 ต่อปีลดลงเหลือร้อยละ 6.545 ต่อปีเป็นระยะเวลา 6 เดือนเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้ากว่า 1,800,000 บัญชีรวมถึงลูกค้ากลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยและลูกค้ากลุ่มเปราะบางให้มีเงินเหลือเพียงพอในการดำรงชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ธอส.ยังพร้อมสนับสนุนการออมภาคประชาชนให้มีวินัยทางการเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยการเพิ่มทางเลือกในการออมเงินที่ได้รับผลตอบแทนสูงจึงได้จัดทำผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์เก็บออมเพียงเปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปและมีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 200,000 บาทจะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ 1.95 ต่อปีพิเศษดอกเบี้ยจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาโดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากปีละ2ครั้งคือ 29 มิถุนายนและ 29 ธันวาคม
ผู้ที่สนใจสามารถเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม ถึง 30 ธันวาคม 2567 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการ ณ สาขาธนาคารทั่วประเทศธอส.ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน โดยตลอดระยะเวลากว่า 70 ปี ได้ทำให้คนไทยมีที่อยู่อาศัยแล้วมากกว่า 4,400,000 ครอบครัว พร้อมให้บริการลูกค้าทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์